อันคือจอเจริญสุขเอ้ยแมนครับจอเจริญสุขนะครับผม ปีนี้จุดมาแล้วสองบังนะครับผม วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะ ได้ สี่ร้อย พอดีครับ แล้วก็จุดหมู่ว่านนี่ ยี่สิบสี่ เมษายนนั่นได้ สี่ร้อยสิบ วินาทีนะครับผม ได้หลายกว่าเก่าอีก มื้อนี้มื้อที่สามสิเป็นจังไดโปรดติดตามนะครับผมสำหรับทีมงานจอเจริญสุขครับ
อยู่บนฐานหลังจากนั้นเป็นวังสันติสุขนะครับ รายการหมองไฟมืออื่นส่งด้วยเด้อ
กับขออนุญาตกับทางกะทิจังงาน ครับผมไป ของทีมงานจอเจริญสุข มีเงินอ่าบ่แม่นมีเงิน
มื้อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านพี่พวนนะครับตำบล อำเภอคอวัง จังหวัดยโสธรครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บนฐานคือจอเจริญสุขนะครับ เป็นบั้งไฟที่ร้อนแรงที่สุดเลยนะครับ จุดมาเปิดประเภทนี้สองมือจุดสองมือได้สี่ร้อยทั้งสองมือนะครับ มือแรกได้สี่ร้อยพอดีมือสองได้สี่ร้อยสิบวินะครับผม มือนี้มือที่สามสิได้สี่ร้อยอีกหรือไม่โปรดติดตามจอเจริญสุขครับ ออดออดเลขกำกับสามสิบห้าเจ็ดสิบห้าครับ
เลข สี่ร้อยยี่สิบเก้า คะแนน คุณทำได้ไหม พี่ไอ้ของขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปได้ครับ ต้นเต้นต้นเต้นไปได้เสย
ครับ
ต้นเต้นต้นเต้นไปได้เสย
กำลังไป ออกจากฐานเป็นรูปเนินๆนะครับ
เนินนะครับต้นเต้น
เบิ่งด้านเด้อ
ไปได้เสยนะ
บาสีนมสิไหลมากหน่อยสำใดนะครับ
นะครับ เอาเบรกติดเลยนะครับโอ้โยกเลยนะครับ บ่แหลมนะครับออกนิ่มๆนุ่มๆนะครับ
ทิศทางดีมาก
สี่สิบเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ ราคาสร้างนะครับสี่สิบเจ็ดสิบห้าแล้วครับ โอ้
ๆสี่สิบ
โอ้ของงามครับครับโอ้
เริ่มวางหาง หาหมองอยู่หมองนอน พอสนามได้รับทราบหางดูดนมท่าเดียว
ท่าเดียวนะครับผม จอเจริญสุขครับ ว้าวนะครับผมดีใจนะอาจารย์สร้างนะครับผม แก้วหวานเจี๊ยบนะครับสำหรับลุงหลอดท้าทายจอเจริญสุขมือว่านนี่ก็ท้าทายจอเจริญสุขได้สี่ร้อยสิบวีลุงหลอดก็กลับบ้านเลยมื้อนี้ก็ท้าทายจอเจริญสุขลงลุงหลอดก็สิขออนุญาตกลับบ้านนะครับหวานเจี๊ยบอยู่ดอกครับอ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไป
บ่สี่ร้อยเกือบสี่ร้อยครับ
บทสี่ร้อยก็เกือบสี่ร้อยนะครับ อันนี้ทีมงานมาบักจอนนะครับ ฝากพี่ฝากน้องวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เจอกันนะจ๊ะวิ่งเข้าฐานแน่นอน แก้ว
เห็นแลนแน่นอนครับ
เห็นแลนแน่นอนครับ <laughs>
เรียบดีมาก
เบาดีเมบดีนะครับ แต่ว่า
เจ้าเจ้า
อ๋อบ่สูงบ่
แม่น
โอ้ย บ่สูงมาได้นาทีเจ้านะครับสำหรับเลขเจ็ดสิบห้านะครับ
เลขเจ้า
บอกพี่เจ้า หวานเจี๊ยบ
อ้าวหวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> ถึงว่าเป็นโอโมนะครับ เฮ้อหวานเจี๊ยบ โจโลอยู่นะครับ
กับอึ่งไทยนะครับอึ่งไทยจะเปลี่ยนมือหรือไม่นะครับ
โอ้โห
สี่ร้อยสิบห้าวิจะเปลี่ยนมือหรือไม่
โอ้โหนะครับผม ไฟโจโลนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม เติม สามร้อยเจ็ดสิบห้าจาวนะครับ โอ้โหจาวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ